ว้าว โอ้ พี่น้อง ขอบคุณนะคะ วันนี้ขอบคุณ ฟู้ดซัพพอร์ตจากบ้านฮัก LN นะคะ ขอบคุณซีนกิโลหนึ่งบ่ พระเอกวี พระเอกปอน
แซ่บแซ่บพี่น้อง
ค้าประจำ แล้วก็
ขาประจำประจำสิบ่เบิด
เรามีนี่ แจ่วฮ้อน โนนสะอาด
วันนี้มากินข้าวครับ
เข้มข้น มาค่ะพี่น้องแซ่บๆน้องกัน เอา
บ่เป็นเจ้าหอนท่าคนย่างนี่นี่เจ้าหอนลูกลาว
ยังไม่หมดฮะ
หลายโพด
พี่ก้อยครัว
โอ้นี่ก้อยดิบก็มี
โอ้ยก้อย อันนี้ยัง
อันนี้เจียว
แจว ยังอีกนั่น
ซอยจุจ้า
ซอยจุก็มี
อ้าวหลายอย่างแต่ซอยจุนี่เสียแบบนี้เรา
แล้วก็มีผลไม้ มีองุ่นมีส้มพี่น้อง ขอบคุณหลาย
มันนั่น
ๆ เด้อจ้า
มันตีงขิ้งไม่ได้ ลาบ
คนที่เราคับแคบ
ก้อยดิบ
ขอบพระคุณมาก ๆ นะคะ